สวัสดีค่ะ พบกับช่องออุยติดเลาะนะคะ วันนี้เรามาตามคำสัญญา เมื่อ EP ที่แล้วนะคะ ที่เราบอกว่าเราจะมาบุกบ้านของพี่แต๋มบ้านนกน้อยกันนะคะ และตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่บ้านพี่แต๋มแล้วนะคะ เราจะเข้าไปพบกับพี่แต๋มกันนะคะ ตามไปเลย สวัสดีค่ะพี่แต๋ม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอยากสอบถามพี่แต๋มว่านะตอนนี้นะคะ พี่แต๋มมีนกทั้งหมดกี่คู่คะ
ค่ะตอนนี้ก็จะมีประมาณ50กว่านะคะ ค่ะ50กว่าคู่
แล้ว ณตอนนี้ก็คือพี่แต๋ม มีหลักๆก็คือมีสายอะไรบ้างคะ
ค่ะที่บ้านจะเน้นสายพายนะคะที่จะทำเยอะหน่อยนะคะค่ะ แล้วก็อย่างอื่นๆก็จะยังมีพวก dilute นะคะเพราะว่าคนใหม่ๆเขาก็ยังต้องการแบบว่าความสวยงามเนาะหวานๆอย่างเงี้ยค่ะเป็น dilute คอยแบบนี้ค่ะแล้วก็จะมีสายพวก American White American Yellow แล้วก็พวก pastel อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแล้วก็มีสีที่ตอนนี้กำลังพัฒนาอยู่ไหมคะ
ค่ะก็จะเป็นพวกสายพินนะคะก็ทำ พวกสายพินแล้วก็พวกไฮบริดนะคะค่ะแต่ที่บ้านเราเน้นๆเลยก็อยากทำพวก pied อยากให้มันออกมาแบบสีลูกกวาดอะไรเงี้ยหรือบางทีก็มีทั้ง pied น้อย pied มากอะไรเงี้ยค่ะเพราะตลาดก็ยังต้องแบบเด็กคนใหม่ๆบางคนก็ยังชอบสีแบบ สวยๆสีลูกกวาดอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะแล้ว การทำนกพายอย่างเงี้ยค่ะต้องเริ่มต้นที่ยังไงบ้างอะคะพี่แต๋ม
มันทำได้หลายแบบเนาะแต่ถ้าสมมติว่าเราจะแนะนำคนใหม่ๆนะคะที่งบน้อยๆ
ค่ะ ค่ะ
เราก็แค่เลือกแบบว่าพ่อแม่ไอเราเน้นนะคะเน้นสายพายก็คืออาจจะเป็นแบบลูก het อย่างเงี้ยก็ได้อะค่ะก็คือเหมือนแบบขอเลือดนิ่งๆเป็น พ่อแม่สาย het ดูพ่อแม่เป็นหลักปู่ย่าตายายอย่างเงี้ย ไอเราแบบว่างบจะได้ไม่ต้องเยอะนะคะพายอาจจะน้อยๆก็ได้ไม่เป็นไรค่ะถ้าพายทั้งสองฝั่งได้ก็ดีพายแบบบางคนก็จะเป็นอย่างจะมีคู่หนึ่งนะคะของพี่นะคะ อย่างเช่นคู่นี้นะคะ เนี่ยเราดูนะคะนี่เพชรพลอยเนี่ยจะเป็นไฮไลท์ของที่บ้านเลยนะคะเขาเป็น pied นิดเดียวนะคะอย่างน้องพลอยเนี่ยเป็น pied green แบบ pied น้อยๆค่ะ แล้วก็น้องเพชรเนี่ยเขาก็จะเป็น pied แบบ pied เล็บนิดเดียวเองนะคะ pied น้อยๆนะแต่เขาสามารถใส่ het ได้ทุกข้ออย่างเงี้ยค่ะก็คือถือว่าเลือดเขานิ่งอย่างนี้เขาเรียกว่าเลือดนิ่งค่ะ
อันนี้คือวิธีการเลือกที่จะทำนกพายต่อยอดใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะก็คือสำหรับคนที่มีงบน้อยเราไม่จำเป็นต้องเลือกแบบเป็น heavy เลยนะคะไม่ต้องขนาดนั้นแล้วก็อาจจะเลือก pied ที่ราคาไม่ได้สูงมากแต่เป็นแบบขอสายเลือดแบบสายเลือด het อย่างเงี้ยค่ะเลือดนิ่งๆหรือบางคนก็จะเป็นพวก pied ได้พวก pied ที่มาจากพวก pied dilute หรือ pied pastel เนาะที่เขามาต่อยอดกันนะคะเข้าเอาเข้าชนกันก็ได้แต่ที่บ้านพี่จะเน้นแบบว่าเป็นสาย het นะคะก็เลยจะถนัดเรื่องแบบว่าจะขอเลือด het นิ่งๆอะไรขอแบบอย่างนั้นนะคะ
เดี๋ยวให้พี่แต้มพาชมนกพายของพี่แต้มนิดนึงค่ะว่ามีสีอะไรบ้างเนาะ
นี่นะคะ อย่างเช่นคู่นี้ที่ผมก็จะ pied blue turquoise นะคะเนี่ย heavy เป็น heavy นะคะ heavy blue turquoise เข้ากับ มันไม่ถึงขนาด het แล้วค่ะ มันเป็นแบบ pied หนักๆนะคะ pied blue turquoise เนาะเข้ากับไอ้ heavy pied blue เนี่ยค่ะสีขาวๆก็หวังว่าลูกออกมาอยากทำสีลูกกวาดนะคะ ก็จะได้เป็นแบบว่าสีลูกกวาดหวานๆนะคะ ก็จะได้สีขาวสีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าจะเป็นตัวผู้ก็จะมีสีเงินแซมๆใช่ไหมคะค่ะมันน่ารักดีคอกนี้ก็จะเป็นลูกทั้งหมดเนี่ยก็จะเน้น pied blue เนาะก็สูงสุดเขาก็คือไอ้ล็อกไว้ที่ pied blue ค่ะ เป็น pied blue turquoise สวยๆค่ะคล้ายๆแบบเราจะเน้นตรงนี้เป็นสีลูกกวาดอย่างนี้ค่ะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตรงนี้นะคะ
อ่าสีต่อมา
ค่ะคู่นี้ก็จะเราก็จะล็อกสเปคก็คือใช้ mauve นะคะ mauve turquoise เข้ากับ heavy pied blue turquoise นะคะค่ะตัวนี้ก็จะล็อกไว้ที่โคมันก็จะทั้งหมดเนี่ยจะจ่ายที่เป็นโคนะคะเขาจะไม่หลุดลงมาที่ blue นี่พวกนี้ก็จะเป็นนก pied เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็น อันนี้เป็นลูกของไอเป็น pied น้อยๆค่ะเนี่ยสำหรับคนที่มีงบน้อยเหมือนที่พี่ทำนะคะ ช่วงแรกพี่ก็จะใช้แบบเนี้ยก็ใช้ pied นิดเดียวอย่างเงี้ยค่ะ pied นิดนิดเนี่ยแล้วก็เข้ากับไอ้ dark green ใส่ het dark green ใส่ het ก็หมายถึงว่าพ่อแม่เขาเคยจ่ายพี่น้องนะคะจ่าย het มันเป็นลูกของเพชรพลอยนี่แหละที่เอาลูกของเขาที่ว่าจ่าย het ทุกครอก
ค่ะ
แล้วก็ปู่ย่าตายายเขาเป็น het เนาะนั่นแหละค่ะพี่ถึงก็จะเอามาเข้ากับ
ค่ะ
pied เพื่อกระตุ้นให้เลือด pied แบบว่าให้มันจ่าย pied นะคะ
อ๋อเพื่อให้แบบให้เลือดมันนิ่งใช่ไหมคะ
ถ้าเอาตัวที่เลือดนิ่งมาแล้วก็มาเอาตัว pied เข้าเพื่อที่จะให้เขาแบบจ่ายลูกออกมาเป็น
ค่ะ
pied นะคะ
ค่ะ
นั่นนะเพราะว่าพี่เคยลองเอาสีแบบ
อ่ะ
ถ้าเป็นแค่ dark green กับ cobalt ชนกัน มันจะยังไม่ค่อยจ่ายนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องหาอีกขาหนึ่งให้เป็น
ค่ะ
pied นะคะ เพื่อที่จะดึงเลือดให้เขาเลือด pied ออกมานะคะ
อันนี้คือบังคับเลยว่าต้องจะจ่ายลูกเป็นพายแน่นอนนะคะ
ค่ะแต่มันก็มีเหมือนกันนะคะ ที่บางข้อมันก็หลุดออกมาเป็นสีพื้น ก็อาจจะมาบางทีที่เอา dark green เข้ากับ pied blue เนาะบางครั้งมันก็มีพื้นเป็น blue บ้างก็มี pied blue ก็มีอย่างนี้ค่ะ dark green ก็มี cobalt ก็มีอย่างเงี้ยค่ะ มันก็บางทีก็จ่าย het ก็มี het heavy pied blue อย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ก็จะได้มีลูกหลุดด้วยอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ค่ะ อ่า
แล้วก็คอกต่อไปนะคะ ก็จะเป็น ตัวนี้อ๋ออันนี้ก็นก pied แต่ตอนนี้ก็กำลังไข่ค่ะ อันนี้ก็เป็น pied ค่ะ
กำลังไข่อยู่เนาะ
แล้วก็มาคอกนี้ คอกนี้ก็เป็น pied เหมือนกันค่ะที่เอา คอกนี้เขากำลังไข่เหมือนกันค่ะ นี่ก็เหมือนกันนะคะคอกนี้ก็ cobalt สาย het เข้ากับ dark pied dark ค่ะ ลูกออกมาก็จ่าย het มาแล้วหนึ่งตัว ก็คือ heavy pied blue ค่ะ
ค่ะ
แม่เป็น cobalt กับ pied dark green ค่ะ อืม อ๋อ ก็จะมีไฟประมาณนี้ค่ะ
เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไปดูนกที่พี่แต้มกำลังพัฒนากันอยู่นะคะว่า มีอะไรบ้างเดี๋ยวเชิญพี่แต้มพาไปดูได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะตอนนี้นะคะพี่แต่ก็กำลังทำชินค่ะเช่นคู่นี้นะคะเป็น cinnamon โคนะคะเข้ากับ cinnamon mauve ค่ะเพื่อที่พี่จะพัฒนาก็คือเอาลูกเขานะคะมาเข้ากับพวก pied ค่ะเพื่อที่จะทำแบบว่า cinnamon สาย pied ในอนาคตอยากจะทำแบบว่าจนถึง
ค่ะ
cinnamon เป็น heavy cinnamon อย่างเงี้ยค่ะค่ะมันจะสวยมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะนอกจาก นอกจากชินามอนแล้วยังมีสายอะไรบ้างคะที่พี่แต้มกำลังพัฒนาอยู่ณตอนนี้
ค่ะก็จะมีไฮบริดนะคะตอนนี้นะคะก็จะเป็นพวกนี้ค่ะ ไอ้นู่นนะคะข้างแม่เขาอยู่ข้างในเนาะแล้วอันนี้พี่แต่ก็เอามาเข้ากับมาทำไฮบริดก็คือเข้ากับ pied เหมือนกันค่ะก็คือได้เลือดที่ได้เลือด50มานะคะก็มาเข้ากับตอนนี้เข้ากับ ตัวนี้อยู่นะคะเป็น pied blue turquoise ค่ะเพื่อที่จะพัฒนาให้มันแบบว่าต่อยอดให้มันเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรนะ pied ไฮบริดนะคะสีเขาจะสวยขึ้นชัดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
ให้อยากสอบถามพี่แต้มเพิ่มเติมนะคะว่าการที่พี่แต้มเลี้ยงนกในห้องแบบเนี้ยค่ะมันทำให้นกเครียดไหมสุขภาพนกเป็นยังไงบ้างแล้วก็เรื่องขนด้วยอะค่ะ
ค่ะเออพี่เลี้ยงประมาณนี้ก็โอเคนะคะไม่เครียดนะคะน้องก็อยู่สบายๆอย่างเช่นถ้าสมมติว่ามันร้อนเนาะเราก็จะเปิดตรงนี้มันก็จะเป็นแบบเปิดรับลมข้างนอกใช่ไหมคะแล้วก็เปิดพัดลมให้มันโฟโฟค่ะ ถ้าสมมุติว่ามันหนาวพี่ก็จะมีไฟแบบนี้นะคะ ไฟช่วยเนาะเปิดไฟไปพี่ก็จะติดไฟไว้สักสามดวงแบบนี้ค่ะให้มันคุมพื้นที่นะคะนั่นน่ะก็จะช่วยได้แล้วก็ความเรื่องความชื้นสมมุติว่าช่วงที่น้องไข่เราก็จะมีเครื่องพ่นไอน้ำนะคะให้มันมีความชื้นแบบเพราะว่าถ้าอุณหภูมิที่จะทำให้น้องไข่ได้ดีนะมันจะอยู่ที่ประมาณ55-70อย่างเงี้ยค่ะหรือ50ขึ้นก็ได้55ที่50-70อย่างเงี้ย นกจะไข่แบบว่ามันเชื้อมันจะเดินดีนะคะแต่ถ้าต่ำกว่านั้นปุ๊บเราก็จะต้องเปิดเครื่องช่วย เครื่องพ่นไอน้ำช่วยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแล้วถ้าอย่างมือใหม่ที่เขาอยากเลี้ยงเนี่ยค่ะสามารถเลี้ยงในห้องที่เขาอยู่ได้ไหมหรือว่าสามารถเลี้ยงในคอนโดได้ไหมคะ
โอ้โหสบายมากเลยค่ะเพราะว่าอย่างเช่นตอนแรกพี่ก็อยู่คอนโดพี่ก็เลี้ยงเริ่มต้นเลยก็คือ จะกะจะเลี้ยงแค่8คู่ตอนนั้นพี่เลี้ยงในคอนโดได้เยอะเลยนะคะประมาณ10-20คู่แต่เรามาพูดถึงแบบบางคนเนาะที่จะเลี้ยงไว้แบบว่าถ้าทำเป็นอาชีพเขาเรียกรายได้เสริมได้ด้วยนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็คือเอาสักสี่คู่ก็กำลังดีนะคะก็จะน่ารักน่ารักแบบเนี้ยค่ะอย่างสมมุติว่าเราคิดแบบง่ายๆนะคะอย่างเช่นลงทุนเนาะอย่างเช่นเป็นไม้แบบนี้มันก็ดูสวยดูดีเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อย่างเช่นเนี้ยพี่ตอนแรกพี่ซื้อ2,000กว่าบาท
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วพี่ก็จะซื้อกรงมาอย่างเงี้ยค่ะมาทำเองเนาะก็คือตัดแบบอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะก็ไม่แพงนะคะกรงก็ซื้อแบบยกลังนะคะมันจะถูกกว่า
ค่ะ
แล้วก็ซื้อกล่องมาซื้อหลายๆใบมันก็จะได้ส่วนลด
ค่ะ
ค่ะนั่นน่ะก็มาทำแล้วคราวเนี้ยแล้วก็ manage ดีๆนะคะเขาจะออกลูกแบบว่าสลับกันออกค่ะหมายถึงว่าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งข้องนี้ก็ออกต่อมาอีกไม่กี่เดือนเดี๋ยวข้องนี้ก็ออกแล้วก็จะมีรายได้ รายได้เสริมเข้ามานะคะ
ค่ะ
อย่างเช่นช่วงแรกๆเราก็อาจจะแบบว่าเนี่ยแหละค่ะประมาณนี้เดี๋ยวต่อไปก็พอลูกเขาออกมาเราก็จะแบบสามารถไขว้กันได้ด้วยนะคะหมายถึงว่ามันคนละพ่อคนละแม่เนาะแล้วก็เอามาสามารถสี่คอกนี้ก็สามารถไขว้กันได้เก็บไว้ทำแล้วก็ต่อยอดเพิ่มเติมได้ค่ะเป็นรายได้อีกทางหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวอยากให้พี่แต้มแนะนำนิดนึงคือ ถ้าสมมุติว่า อย่างคอกหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ มีนกจ่ายลูกให้ได้กี่ตัวแล้วก็ถ้าตีเป็นมูลค่าแล้วอย่างเงี้ยค่ะรายได้เสริมประมาณเท่าไหร่
อ๋ออย่างคิดง่ายๆเอาแค่แบบว่าอย่างเช่นสีอย่างนี้ก่อนเนาะ
ค่ะ
ที่พี่ทำนะคะเอาห้องไหนดีเอาห้องนี้ก็ได้เอาห้องนี้เป็น pied เนาะ
ค่ะ
อย่างนี้คือ pied นะคะ pied ชน pied สมมุติว่าพี่ลงทุนเพราะมัน pied น้อยๆนะคะก็จะสมมติคู่นี้ไอ้ตัวนี้ก็สมมุติว่า3,000ตัวนี้ 5,000อย่างเงี้ยนะคะเพราะว่ามันมี
ค่ะ ค่ะ
turquoise ด้วย
ค่ะ
อย่างเงี้ยครอกแรกก็คืนทุนแล้วนะคะหมายถึงว่าลูกเขาสามารถจ่ายได้ตั้งแต่3 ถึง 7ตัวไอ้3 ถึง 7ฟอง แต่บางครอกก็มีเหมือนกันนะคะที่ได้9ฟองพี่เคยมี
ค่ะ
แต่ตอนนี้เขากำลังฟักอยู่เขาฟักไปแล้ว6ก็รอลุ้นอีก3ว่าจะฟักไหม
ค่ะ ค่ะ
แต่ที่ผ่านมานี่พี่เคยสูงสุดได้เจ็ดฟองได้7ตัวค่ะ
ค่ะ
ก็คือสมมุติว่าจ่ายเอาง่ายๆเลยนะคะตอนนี้พี่เอา pied โคเข้ากับ pied blue
ค่ะ
ถ้าเขาลูกออกมาแค่ pied blue อย่างเงี้ยมันก็ได้แล้วตัวละ3-4
ค่ะ
พันแต่ถ้าเพิ่ม
ค่ะ
turquoise เข้าไปก็อาจจะได้4,000กว่าบาท ก็คิดง่ายๆถ้าสมมุติว่า4ตัวไอตัวละ4,000กว่าบาทสี่เอาแค่สี่นะปกติมันสามารถได้ถึง7นะคะ สี่เอาแค่4,000เลขกลมๆเอา4,000 4 4 16ก็ได้16,000ซึ่งพ่อแม่พี่ลงทุนไม่ถึงหมื่นอย่างเงี้ยแค่คอกแรกอ่ะมันก็สามารถที่จะคืนทุนได้
ว้าว
พี่ก็เลยมีความรู้สึกว่าเป็นอาชีพแบบเราสามารถทำแบบจากใจที่เรารักนะเนาะ
ค่ะ
แล้วเราก็สามารถต่อยอดเป็นอาชีพของเรา
ต่อย ค่ะต่อ
ได้นะคะอาชีพเสริมอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะต่อยอดเป็นรายได้เสริมเป็นอาชีพเสริมได้เนาะพี่แต้ม
ใช่ใช่อย่างของเหมือนพี่เนี่ยตอนแรกพี่แค่จะทำเล่นๆแต่ตอนนี้พี่ออกมาทำเต็มตัวเพราะพี่มองว่าเออมันก็
ค่ะ
work ดีแต่สำหรับน้องๆบางคนก็คือสามารถทำควบคู่ไปกับงานประจำได้
ค่ะ
ค่ะทำเป็นอาชีพเสริมได้ค่ะ
ค่ะแล้ว หนูสอบถามเพิ่มเติมนะคะพี่แต้มคิดว่าฟอร์พัสของเราอนาคตยังจะไปได้อีกไกลกว่านี้ไหมคะ
พี่ก็ยังมีความมั่นใจนะคะว่ามันจะไปอีกอย่างพี่มันอาจจะเป็นแค่ช่วงแบบว่ามีช่วงลงช่วงขึ้นเหมือนที่ผ่านๆมา
ค่ะ ค่ะ
พี่เคยศึกษามาเนาะก็คือถามผู้ที่เขาทำมาก่อนเราแบบ5-6-7 ปีเขาบอกว่ามันจะมีช่วงที่ลงอย่างนี้แหละค่ะขาลงแล้วก็จะเริ่มขึ้นอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็เชื่อว่ามันจะ พัฒนาขึ้นมาได้แล้วตอนนี้เขาก็พยายามที่จะส่งออกเผื่อวันนั้นนะคะมันก็น่า จะกลับมาคึกคักเหมือนเดิมอย่างเงี้ยแต่ตอนที่ผ่านมายังไม่มีส่งออกนะคะแต่ถ้าส่งออกได้ก็น่าจะยิ่งดีขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อจะคึกคักยิ่งกว่านี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ถึงแม้ว่าตอนนี้นะคะที่พี่ศึกษานะคะก็คือคนในประเทศไทยน่ะยังเลี้ยงฟอร์พัดไม่ยังรู้จักนกฟอร์พัดยังไม่เยอะนะคะเราสังเกตจากไปที่เปิดตลาดที่เลียบด่วนนะคะบางคนเขาจะถามว่านี่นกอะไรอะไรเงี้ยค่ะไอเขาไม่รู้จักฟอร์พัดนี่แหละพอเขามารู้จักปุ๊บเขาจะเห็นว่าเออมันน่ารักยังไงแล้วเขาก็เริ่มเข้ามาเลี้ยง ถ้าสมมุติว่าเราสามารถกระจายไปแบบว่าให้คนรู้จักเยอะๆนะคะพี่เชื่อว่ามันยังไปได้อีกไกลเลยค่ะเพราะฟอพัสเนี่ยหนึ่งเขามีความเชื่องเนาะขี้อ้อนติดทนแล้วก็ตัวเล็กเลี้ยงแบบเลี้ยงเขาเรียกว่าแบบว่าอือก็ไม่เหม็นใช่ไหมคะอือนิดเดียว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็ไม่มีกลิ่นเสียงเบาก็อย่างเช่นเราเลี้ยงตั้งเป็นร้อยๆตัวอย่างเงี้ยใช่ไหมคะตั้ง50กว่าคู่50กว่าคู่ในเสียงก็ยังไม่ค่อยดังมากเท่าไหร่ซึ่งพี่มองว่ามันเหมาะ ที่จะเลี้ยงในหอพักในคอนโดในบ้านอะไรเงี้ยค่ะ ไอเป็นแบบว่าทั้งสัตว์เลี้ยงและเป็นรายได้เสริมเราแบบสัตว์เลี้ยงที่เรามันน่ารักเนาะแล้วก็สามารถจะเป็นรายได้เสริมเราได้ค่ะ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาสอบถามเพิ่มเติมกับพี่แต๋มสามารถไปสอบถามได้ที่ไหนบ้างคะ
ค่ะอย่างตอนนี้พี่จะมีตลาดที่ไปประจำก็คือเลียบด่วนเนาะเลียบด่วนรามอินทราแล้วก็สามารถติดตามตามเพจนะคะก็คือเป็นเพจบ้านเล็กนกนกน้อยอย่างเงี้ยค่ะค่ะหรือจะโทรก็ได้นะคะตามเบอร์โทรนี้เลยค่ะ
สามารถโทรมาได้ตามเบอร์โทรนี้เนาะหรือว่า
ค่ะ
add ไลน์มาสอบถามพูดคุยได้นะคะ
ค่ะ ถึงไม่ซื้อก็สามารถถามได้ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่แต๋มมากๆเลยนะคะที่ให้โอกาสมาเยี่ยมชมดูนกนะคะค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ